ค่ะเยอะมาก แต่ปีนี้เลยดูนะคะ ใหญ่ๆ นี่นะคะ ปีนี้เนี่ยก็เก็บได้ประมาณนี้กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วอสซินสวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้นะคะเจกับมาวินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเชอร์รี่กันนะคะ เย่เย่ทุกปีเราก็จะเก็บเชอร์รี่กันนะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะกินอะไรกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บเชอร์รี่กัน ปีนี้เหมือนเดิมนะคะ มีสีเหลืองกับสีแดงนะเรนเนียกับบริงนะคะ แล้วก็ไปที่เดิมเพราะว่าราคาดีสุดแล้วก็หวานสุดลูกใหญ่สุดเป็น private นะคะ คือส่วนตัวมากๆเลย ไป เดี๋ยวเราขับรถไปกันแล้วก็เดี๋ยวแวะกินอะไรกันก่อนนะคะ เชอรี่ let's go เลย let's go
Okay.
ค่ะค่ะบรรยากาศแถวนี้นะคะ ก็จะไม่เหมือนบ้านเจนะ ก็จะเป็นแห้งแล้งนะคะ ตอนกลางวันจะร้อนตอนคืนจะหนาวนะคะ อากาศแบบนี้นี่ผลไม้ชอบมากเลยนะคะ
You should
มาแล้วนะคะ เราก็กินเบอร์เกอร์กันนะ วันนี้กินเวนดี้นะคะฮัลโหลเลยฮัลโหลเลยฮัลโหลก็เราแวะกินเบอร์เกอร์กันนะคะที่เวนดี้นะคะ ไม่รู้เมืองไทยมีไหม Thailand have it
Hmm?
In Thailand have Wendy เจไม่แน่ใจว่าที่ไทยที่
I'm not sure.
เมืองไทยมี
I don't think I don't think so.
ไหมนะคะ เวนดี้
No.
ก็เป็นเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอาหารง่ายๆนะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเชอรี่กันห่างจากที่นี่แค่เจ็ดนาที ง่ายๆนะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ก็จัดที่จัดทางให้น้องออสซินเล่นก่อนเลย เจพาไปดูนะคะ ปีนี้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาตัดต้นแก่ๆออกหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีให้เราเก็บอยู่นะคะ นี่ ดูนะคะอืมมาถึงมาวินก็เอาเลยนะ ปีนี้ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ
Yeah. You see?
ชิมแล้วยังมาวิน taste good
Boop.
ชิมแล้วยัง
Let's just check. Change one. Yeah. Mm. What's the first one? First one. First one.
นี่นะคะ นี่อืมเช็ดสักหน่อย เช็ดสักหน่อย
Is it good? Yeah, three cherries. What do you think? Huh? Yeah, what do you think?
หวานเหมือนเดิม
Yeah? Yeah.
อร่อยเหมือนเดิม แต่ว่าปีนี้น้อยมากนะคะ This year not much มาเลยน้อยมากเลย เดี๋ยวนะคะอืม
Okay, okay, Dad is picking. Okay.
โอ้อันนี้น่ากินอืม
Yeah.
ดูนี่นะคะ ยี่โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาแว่นออกก่อน นี่ ดูนะคะ นี่ดูนี่นะคะ เยอะมาก แต่ปีนี้น้อยกว่าทุกปีนะคะ และเขาก็ตัดต้นออกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เยอะนะ ไม่ว้าวเหมือนทุกปีนะ แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ อันนี้พันเลนเนียนะคะ สีเหลืองทองนะคะ จะแพงกว่าสีแดงนะคะ แล้วก็จะหวานแบบหวานจืดเลยนะคะ ถ้าเป็นสีแดงเขาเรียกบริงนะคะ พันบริงที่ยอดนิยมสุดจะออกอมเปรี้ยวนะ อันนี้คือหวานจืดนะคะ อันเนี้ยที่เนี่ยเจมาเก็บเพราะว่าเป็น private แบบนี้นะคะ แล้วก็แค่หนึ่งกิโลหนึ่งดอลลาร์สำหรับหนึ่งพาวนะคะนี่
Just look all around.
นี่นะคะ ดูถ้ามาช้ากว่านี้อีกวันหนึ่งนะ จะไม่สวยแล้วนะคะ นี่อืมอืมโอ้อืมนี่นะคะอืมอืมเช็ดก่อนอืมอ่ะเอาตินขึ้นมาเหรอเอาไปขึ้นไป Pick up cherry. Where cherry? Where cherry?
Okay.
It's so high.
Oh, oh,
Mm.
Papa.
Okay, be careful. Uh, one more, one more, one more.
No. Oh.
Austin, don't throw 'em.
Don't do that.
Oh no. Oh no.
Oh no, oh no เลยเหรอ
Down. Oh.
อ่ะ
Oh.
อ่ะ
Down.
โอเคได้แล้ว
Down. Down.
โอเคดาว
There's this. Uh,
โอ้แต่มันอยู่สูง
who will show up and see.
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริงนะคะ ก็จะออกสีแดงแบบว่า อ่า แดงเจจะให้ดู อ่ะ ขอหน่อยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสีแดง แดงเข้มแบบนี้นะคะ นี่ เชอร์รี่มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ
This.
อันนี้ก็จะออกอมเปรี้ยวนะคะ จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเดี๋ยวจะต้องถามเขาว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ เพราะมันเป็นสีแดงสดนะคะ เห็นไหม คนละแดงนะ เดี๋ยวเจจะให้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่ นี่นะคะ แดงแบบนี้ กับอีกอันหนึ่ง this one
Which one? What?
นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ หืม นี่นะคะ คนละแดงกัน ดูดีๆ จะคนละสีนะคะ ก็คนละสายพันธุ์นะคะ ใช่ หนูเพิ่งรู้ พี่ปูมาแล้วนะคะ พี่ปูมาทันเวลาพอดีนะ ก็เหลือเก็บให้พี่ปูด้วยนะคะ
ครับพี่ลูก
สวัสดีป้าปูยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นเปล่า
ฮะ
ฮะ สวัสดีครับ
ฮะ นี่
สวัสดีครับมาสวัสดีครับ
พี่ปูก็มาแล้วนะคะเย
สวัสดีค่ะ
้ นี่ เออ สูง เดี๋ยวเอาเน่าเลยนะ นี่กิ่งนี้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 
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาแป๊บนึง แค่ปูนะ ลูกนะ
อันนี้ให้พี่ปูเก็บ
I hi hi
หายหายหาย
Jump
โอ้ยยังสูงอ่ะ
เนี่ย
อยู่ไหนเออสวยแล้วข้างบนมันก็สวยอยู่นะ
สวยอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นอันเนี้ยเจเจ
เออต้องเลือกเก็บ ก็เก็บมาก่อนแล้วก็เลือกเอา
Sure.
Mm.
อันนี้ก็จะเป็นบริงนะคะ ค่อยๆเก็บค่ะ มาวิน ร้อนนะคะ ค่อยๆเก็บ ระยะ อืม ไม่ใช่ของเรานะ ของพี่ปู <laughs> ไม่ใช่ของเรานะ ของพี่ปู ไป
ก็พี่เรากินไม่หมดเราเจเจปีนี้พี่ไม่ค่อยอยากเอาไปมาก
เนี่ยก็เก็บได้ประมาณนี้กันแล้วนะคะ เจเน้นสีเหลืองมากกว่า
เทใส่กล่องของเจเจ
อ้าว อ่ะ อืม สี เลนเนียนะคะ ว้าว สดสดจากต้นนะคะ อืม ทั้งหมดของเจนะคะ อ่า สามสิบเหรียญนะ ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันนิดๆนะคะ ประมาณพันหนึ่งพัน